ที่ร้านจะใช้พริกแกงทำเองโขลกเองปั่นเองค่ะ ใส่ใจค่ะ ที่ร้านนะคะจะจ่ายตลาดทุกวันแล้วเราจะคัดที่มันได้คุณภาพ signature ของร้านก็คือปลาช่อนโฮกฮือโฮกฮือมาจากคำที่ว่าตักน้ำซุปมาค่ะแล้วเขาซดเขาบอกโฮกแล้วก็ ร้อน สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ เป็นพนักงานร้านอาหารครัวยายเปล่งค่ะ เมื่อก่อนยายเปล่งขายกับข้าวในเรือ แล้วก็เลิกขายในเรือนะคะ ก็มาผันตัวมาเปิดเป็นร้านอาหารเล็กๆก่อน เหมือนร้านขายข้าวแกงค่ะ ค่อยขยับขยายมาเป็นร้านใหญ่ หลักๆเราจะเน้นเป็นพวกผัดเผ็ดผัดขี้เมา ต้มยำ เพราะว่าที่ร้านจะใช้พริกแกงทำเองโขลกเอง ปั่นเองค่ะ ใส่ใจค่ะ คือพื้นเพแถบนี้ค่ะ เป็นที่ดั้งเดิม เขาจะทานกับข้าวรสจัด สืบทอดกันมาเรื่อยๆ รสชาตินี้มาเรื่อยๆ ก็ติดปากมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไฮไลท์เป็น signature ของร้านก็คือปลาช่อนโฮกฮือโฮกฮือมาจากคำที่ว่าตอนแรกที่เขาตักน้ำซุปมาค่ะ ก็ซดขึ้นมาโดยที่ตอนนั้นยังไม่ได้เป่าเนาะมันก็ร้อนนะคะ แล้วเขาซดเขาบอกโฮกแล้วก็ ร้อน เพราะว่ามันร้อนในปากค่ะ ก็เลยเอาอันเนี้ยมาตั้งเป็นชื่อเมนูเลย ขาหมูกับปลาดุกฟูผัดขี้เมาจะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุด ขาหมูทอดรอบแรกอะเราจะทอดให้หนังมันยังไม่ต้องฟูมาก พอเราลงรอบ2เนี่ยพักให้มันสะเด็ดน้ำมันลงรอบ2เนี่ยหนังเขาจะฟูแล้วก็กรอบมาก แต่ข้างในเขาจะนิ่ม อารมณ์ก็จะเหมือนกินแบบกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ เมนูปลาดุกฟูผัดขี้เมากะเพรากรอบนะคะ เราจะนำปลาดุกย่างเอามาสับให้ละเอียดแล้วก็นำไปทอดให้ขึ้นฟูค่ะ จากนั้นพักน้ำมันให้สะเด็ดแล้วก็เอาค่อยเอามาผัดรวมกับเครื่องสมุนไพรค่ะ ที่ร้านนะคะจะจ่ายตลาดทุกวันแล้วเราจะคัดที่มันได้คุณภาพเอามาทำที่ร้านนะคะ ทอดมันกุ้งจะใช้กุ้งเป็นตัวเอามาสับเอามาบดให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่รสชาติให้มันกลมกล่อมให้มันอร่อยค่ะ ราคาอาหารเริ่มต้นที่100ถึง300ไม่แพงค่ะ เพราะในพื้นที่แถบกรุงเทพอะค่ะ ถ้าราคานี้ก็จะไม่ค่อยเจอแล้ว ทางร้านนะคะจะตั้งอยู่ในหมู่บ้านปอผาสุกซอยบรมราชชนนี 101 ร้านจะเปิด 10:30 ถึง 2 ทุ่มโดยประมาณหยุดทุกวันจันทร์เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่จะมาทานที่ร้านอาหารครัวยายเปล่งนะคะ ร้านเรายินดีต้อนรับให้บริการร้านอาหารของเราจะเป็นร้านบ้านๆรสชาติจัดจ้านแล้วก็ราคาเป็นกันเองค่ะ